เจอแบบนี้ใครก็ละลาย แค่เจอเธอปุ๊บฉันก็รักปั๊บ มาแบบนี้ก็โดนตกดิครับ คนอย่างเธอเห็นนี้ต้องรีบจับใครๆก็ต้องคว้ามาไว้ ในหัวใจ แค่เจอเธอปุ๊บฉันก็รักปั๊บ มาแบบนี้ก็โดนตกดิครับ คนอย่างเธอเห็นนี้ต้องรีบจับจองปุ๊บปั๊บแบบไม่ต้องคิดเลย Oh my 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 love at first touch. Oh my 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 love at first touch.
ขอบคุณคุณโบว์ เมลดาเป็นอย่างมากเลยนะครับ ที่มาสร้างรอยยิ้มให้กับทุกๆคนในช่วงนี้นะครับ และเพื่อเป็นการต้อนรับคุณโบเข้าสู่ครอบครัว Tissue Lotion My Luxury